หลังจากเราขี่รถไปรถมานะครับเราก็มาถึง วัดนะครับ วัดมงคลบพิตรนะครับ หรือว่าวิหารพระมงคลบพิตรนะครับผม อันนี้เขาสิพาย่างเข้าไปนะครับผม เพิ่นก็สิเป็นวิหารนะครับ ทางเข้าไปก็ สิเลิกเติบนะครับ ไกลเติบแหน่จักหน่อยย่างก็ เมื่อยๆแหน่นะครับ อันนี้ก็สิเป็นโซนด้านในนะครับ โซนด้านในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เพิ่นก็สิมีแม่น้ำเจ้าพระยาล้อมรอบนะครับ อันนี้ก็สิเป็นวัดโซนด้านใน ของแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ไปนะครับเราก็สิพาย่างเข้าไปเบิ่งนะครับผม วิหาร พระมงคลบพิตรนะครับผม หรือว่าอุทยานแห่งชาตินะครับ ประวัติศาสตร์อยุธยานะครับ นี่ครับ แถวนี้ก็สิได้รับยูเนสโกนะครับ มรดกโลกนะครับ ของยูเนสโก นี่นะครับ บรรยากาศก็ครึมๆแหน่จักหน่อยนะครับ แดด ก็สิแห้งเติบนะครับ <laughs> ครึ้มแบบไดฮ้อนนะครับ หลังจากโอบครีมมาเต็มที่นะครับครีมกันแดด ตอนนี้เริ่มสีเขียวแล้วครับ โตสีเขียวแล้วครับ เริ่มดำเข้าดำเข้านะครับ ตากแดดหลายนะครับ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศนะครับ อันนั้นโซนด้านข้างก็สิเป็น อุทยานนะครับ วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ อันนี้เราสิตั้งกล้องถ่ายนะครับผม ตั้งกล้องถ่ายเจ้าของแหน่จักหน่อยว่ามาถึงแล้วนะครับ เยี่ยมนะครับ สองนิ้วสาธุนะครับ ผู้ใดมาเห็นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผู้ใดสิมาเที่ยวนะครับก็ลองมาเที่ยวเบิ่งนะครับ เมืองเก่าโบราณประเทศเฮานะครับผม นี่เพิ่นก็สิมีป้ายบอกนะครับทางข้าง ตกแต่งสวยงามนะครับ ตกแต่งสวยดีนะครับ เฮาสิพาเดินเข้าไปนะครับ คนต่างประเทศก็มาหลายนะครับ ทางฝรั่งแหน่ ทางญี่ปุ่นแหน่ เกาหลีแหน่นะครับ จีนแหน่นะครับ เพิ่นก็สิมาเที่ยวนะครับ มาเที่ยวขอพรได้นะครับ ผู้ใดมาขอพรขอเลขแหน่ ก็ได้นะครับ ผู้ใดมักเลขนะครับ ก่อนที่เข้าไปก็ต้องถอดเกิบนะครับ ถอดรองเท้านะครับ นี่บรรยากาศ เสียดายนะครับ มา มาฮอดนะครับ เพิ่นบูรณะนะครับ เพิ่นยังบูรณะบ่เสร็จนะครับ พระใหญ่ด้านในด้านหลังนะครับ เพิ่นยังบูรณะ อันนี้ก็สิเป็นรอบนอกนะครับ เพิ่นก็มีหม้องให้ไหว้นะครับ อยู่ข้างนอกอยู่นะครับ นี่เราก็สิพาย่างรอบเบิ่งนะครับ พระมงคลบพิตรนะครับ วัด มหามงคลบพิตรนะ ปักหมุดมาเลยนะครับ ผู้ใดอยากมา อยู่พระนครศรีอยุธยานะครับ นี่ครับ บริเวณรอบวิหารเพิ่นนะครับ นี่เพิ่นก็มีพระทั้งข้างให้ไหว้นะครับ ให้ขอพร ทำบุญนะครับ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินถ่ายให้เบิ่ง เพิ่นก็มีภาพนะครับ ภาพเก่าโบราณติดให้เราเบิ่งนะครับ ทางหลังว่าเมื่อก่อนว่าเป็นจั่งใดนะครับ วัดเพิ่นนะครับ โดนแล้วนะครับ สี่ร้อยห้าร้อยปีที่แล้วนะครับ หลายยุคหลายสมัยนะครับ นี่นะครับ เพิ่นก็มีรูปภาพให้เบิ่งนะครับ ถ่ายให้เบิ่งตอนยังบูรณ บ่บูรณะนะครับ แล้วก็ตอนยังบูรณะเสร็จนะครับ นี่แหละครับ รูปองค์พระนะครับ องค์พระโบราณนะครับ นี่ มีรูปนายหลวงนำนะครับ รัชกาลที่ห้า ที่สี่ ที่ห้านะครับ ที่เก้าก็มีนะครับ นี่นะครับ ส่ายกล้องให้เบิ่งบริเวณรอบๆนะครับ ย่างไปย่างมาก็ลงส้นเจ้าของนะครับ คาแต่ถ่ายกล้องนะครับ ถ่ายรูป อันนี้ก็สิเป็นบริเวณด้านหลังวิหารเพิ่นนะครับ ร่มรื่นสวยงามนะครับ หม้องจอดรถเพิ่นนะครับ เจดีย์สามยอดเพิ่นก็สิเป็นอุทยานนะครับ วัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ นี่นะครับ หม้องเพิ่นให้จุดเทียนนะครับ จุดธูปขอพรนะครับ ใส่บาตรนะครับ เพิ่นก็มีหม้องจุดเทียนจุดธูปนะครับ นี่ นี่นะครับ วิหาร หลังจากนั้นเราก็ออกมานะครับ เพิ่นก็มีหม้องต่อให้นะครับ หม้องเข้าไปอุทยานแห่งชาตินะครับ มรดกโลกครับ ยูเนสโกนี่แหละครับ เราก็ถ่ายรอบๆให้เบิ่งก่อนนะครับ ก่อนที่เราสิเข้าไป ถือว่ายังสมบูรณ์หลายเติบนะครับ ผ่านมาหลายปี อันนี้ก็สิเป็นเจดีย์สามยอดนะครับ ตากล้องก็บ่มืออาชีพปานใด กล้องส่ายแหน่นะครับ ต้องไปหัดถ่ายคลิปจักเทื่อนะครับ ถ่ายให้เบิ่ง